โอเค
มันบ่พอนี่
โอ
อาบานี่พอสิเว้าในนี้
้
แปลว่ามีปูนร่วมอยู่ในวัดนี่เท่าลี่มาเลยสิเอาไปแทนเพิ่นมันบ่พอเลยสิเป้าฮัน
เออ โอ้ให้น้องบุญทวีโทรใช้อ้ายแล้วหั่น
โทอยู่ใช่โป้นกู
เอออันเว้าเรื่องปูเรื่องหยังนี่แหละ
เออ
เอออ้ายแล้วเว้าแล้วบ่ซี่แน่โอ้
เว้าแล้ว
มันอันนั้นยาวแล้วก็ทุดออกเอาน้ำ
หลายหลายเส้นหลายเพียกเลยเนาะ
ดึงไปนี่นะเอาแล้วในต้นละกระปะเลย
ฮะโอเคพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมากะจี้กล้องใช้ทางด้านเทือนซาน อ่าของน้องบุญทวีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วจึงได้ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเนาะจึงได้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งทางเนาะอ่า ด้านสาวบ้านเทือนซานพี่น้องเนาะน้องบุญทวีเพิ่นเนาะ ตามที่ว่าว่ากันไว้พี่น้องเอ้ยตอนแรกก็พูดละ ว่าสิเข้าไปป่าเนาะอ่าหาอยู่หากิน พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีอ่าลูกเก่าเนาะพญาติเก่า กำเริบ เนาะทางบ่าวเหวียดก็ได้อ่าบีตึงบีตึงเนาะ พอทางบ่าวเหวียดนะอ่า ไปกินมะม่วงเนาะอ่ากินมะม่วงพี่น้องเอ้ยมะม่วงกระซอซอกหมากเฮาบ่มือนี่แหละเนาะ อ่ากินลงไป อ่าอาการขึ้นมาทันทีเนาะ อ่าแต่ว่า บ่าวเหวียดจะพอเนาะอ่าพอทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี แน่น้อยนึงเนาะผู้ใดมีความรู้ ทางด้านอ่าเป็นบีตึงเนาะอ่าว่ากินอีหยังเนาะหักไม้หักยาอีหยังแล้วก็ อ่า มันจังสิดีสิเศร้าว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้รักผู้ใหญ่หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะฮู้ก็สามารถเม่นมาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อบ่รบกวนแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็พูดละพี่น้องน้องบุญทวีซะก่อน อ่ากำลังพูด ยกไผไวไผไวอยู่พี่น้องเนาะ ไปฉันเดียวบ่เวียดพาพี่พาน้องเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะ เพื่อว่าเป็นการทักษะเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ทั้งอาอาจารย์เพิ่นสิมาอีกบอกเนาะอ่าได้ยินทางบ่ตะว่าอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นหนึ่งใดขอพี่น้องทางฝั่งไทยเฮา จึงได้ขอให้ปลอดภัยเด้อเนาะอ่า เป็นดินถล่มทลายว่าซั่นซะเป็นดินไหวเนาะ อืม เบิ่งก่อน
เออเอ็มร้อยห้าสิบให้เพิ่น
เออ เบิ่งก่อนเนาะ
แต่ว่ามันแห้งเพชรหรอ
สบายดี ไอ้ให้เบาท่าไอ้กินบ่ได้ไอ้เจ็บกระเพาะอันไอ้เจ็บอันนี้เจ็บบี เพิ่นมากินเพชร ไปใช้วานนี่ไปใช้
ไปหลินนวด
แม่นว่าเพิ่นไปเล่นชาบ่ ไอ้ บ่เห็นเบิดมือวานนี่ เออไปจ้ะเนาะ เบิ่งเพิ่นยกเสาก่อน โอ้ยใส่เต็มแท้มื้อนี้
สบายดีสบายดี
<laughs> โดยสบายดีตู้ โอ้ยว่าสิไปป่าบ่ได้ไปซ้ำเจ็บบีตู้เอ้ย
เออ
เจ็บบีอีกแล้ว
เจ็บบี้เลย
ไปแล้วพุ่นไปแล้ว
เจ็บบี้เลย
แม่นต้มมา แกนไม้ขยุงเมื่อคืนนี่
ต้มแล้วพอบอกแล้วลองเบิ้ง
ต้มแหละ ลองเบิ่งว่ามันมันมันบ่ได้มีหยังดีตู้มีแต่
สิยุดบอก บ่มีแต่แนวเดียวนะ
เอออย่างเดียวเนาะ ลงอยู่เออก็คือคืออยู่
พอเพียงแต่ว่าบ่ให้กินห่อนหลาย
โอ้
จำจำเขากินได้
เออ ไปแล้ว
เฮ้ยใช้ผ้าเบิ่งดูเพื่อนชูไปเบิ่งละพูด เพื่อนชูไปแล้ว
หากกำลังต้มหม้อที่สอง
เออ
คือนี่เขาต้มหม้อหนึ่ง
กินเบิ่งประมาณห้ามื้อหรือเจ็ดมื้อแล้วเจ้าไปกวดเบิ่ง
โดย
ถ้ามันลงแล้วหยุด
เพราะว่ามันก็คือว่าบ่ได้เจ็บอะนะมันก็เพราะมันเฮาเฮาไปลงกินลงม่วงว่านี่นะ
อืม บอดี ดีดีหลายคนไหน
จำ ได้มันแหละ
ดีหลายคน
เอ่อคันว่าไผมีก็ดีเนาะตู้เนาะอ่าต้มกิน
แล้วมันถือคาดก็ดี
อืม
แล้วโอ้ยหักแค่นี้ได้บ่
โดย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ถือว่าใช้สารทั้งไอดีแล้วได้จ้ะ
ว่าอยู่เชโปนแล้วพอยังได้ปูนอีกช่องสอบมันจะเท่ยืดยามันบ่พอนี่
เอ้า โอ
อาบานีพอชิเว่าในนี้
้
แปลว่ามีปูนร่วมอยู่ในวัดนี่เท่าลี่มาเลยสิเอาไปแทนเพิ่นมันบ่พอเลยสิเป้าฮะ
เออ โอ้ให้น้องบุญทวีโทรใช้อ้ายแล้วหั่น
โทอยู่เชโปนคู่
เอออันเว้าเรื่องปูเรื่องหยังนี่แหละ
เออ
เอออ้ายแล้วเว้าแล้วบ่ซี่แน่โอ้โอเค
ว้าวแล้ว เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเชโปน
เออเออเออมีแต่ว่าอ้ายแล้วว่า
คำบ่ได้มาแล้วแปลว่าสิไปเอาปูนในวัดนี่มาแล้วเท่าลี่เอามาเลยไปแทนเพิ่น
เออเออบอกอ้ายแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเออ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 แต่ว่าบุญทวีไปใช้ชาวตุ
เออ นั่นนั่นแหละ ฮะ
บุญทวีมันไปทางใด
จักไปทางนั้นเจ้าไปถากสากโทรศัพท์อยู่คุณ
เออยันบ่ฮู้ว่า
พอก็แม่นำไปตลาดไปซื้อของกิน
เออ
มาเห็ดกินเนาะ
เออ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  เออเอาไปมีเวียกมีงานไปก็ไปเนาะ ไฟลีเลี้ยวเลยเนาะ สมรสเลย
แปดโมงครึ่งเพิ่นมา ได้ยก
เอา เออแปดโมงครึ่งหวยแสดงว่าไว้เนาะตู้เนาะ
โอ้
แป๊บเดียวได้นี่
สิบสองเทื่อยกก็เรียบร้อย
อืม แต่ว่ายังทันได้จัดแจงใช่เนาะหากำลังเอาขึ้นพี่น้องเนาะ
แล้วเพิ่นก็เอาน้ำเทียงมาใส่แล้วเพิ่นก็ขิดหา
หน่อย
ลวกหาแปลว่าห้องลีมันเทียงแล้วก็ ก้อยปูน
เทบัดเนาะ
เททับเลย
เออเออเออรักแล้ว
ปูนนั้นเทอรี่บ่เอามาสิไปเอาปูนรวมในนี้
โดยโดย
ปูนแดงคือกันนั่นแหละมาแล้วก็เทอรี่มาแล้วก็เอาไปแทนเพิ่น
เออเออ โดยคะแนนบอกง่ายแล้วครับนี่
ตกลงเหรอ
มาถามหาลาบเป็ด
เขา เขาขั่วไข่มันขั่วลูกมันให้กินเขา
เออขัวลูก
เขาให้ปั้น
มาช้ากันสิบ่ทันลาบรีบเลยบ่เนาะ
ปั้นปั้นทุนอุ่นใจบ่ยังยังยังหยกหนึ่งเด้
ยังยกนึงอยู่บ่
ยังหยกหนึ่งเด้
เอาคือ คือว่ายังยุคหนึ่งบัตร
ยังหยกหนึ่งแล้วอันอัน
โอ
เขาเขาเพน
้ เขาเพน
อันนั้นเขาเศร้าอันนั้นปั้นทุนอุ่นใจบ่ได้กิน
รอ เออ
ใช่ยังเรียบร้อยแล้วบ่นี่
ยังนะเพิ่นยังบ่ได้ใส่น้ำเทียม
ยัง ยังไม่ได้หยอดไว้ยังบ่ตู้หยอดอยู่บ่
ไป
หยอดลมหยอดเหรียญอยู่บ่ใช้เงินใช้หยังอยู่บ่
ใส่เลยเด้
พี่ได้บ่ต้าเอ้ยนี่
เอาลงแล้วฮะ
เออ
บ่ให้ชุ่มไม่กล้าเลยเด้อ
ช่างที่ไรคูบน้ำบ่ทันนะเนาะ
รับบ่ได้เลย รับบ่ได้ได้ก็ไปชุ่มไม่กล้า
เออ แหมขุมมันเลิกอยู่อ่าเด่นแต่เสามันหักกันแหละเนาะ หงุยลงนี่หน่วย
บ่บ่บ่ฮอดดินดอกมันเลย
พวก
บ่บ่ฮอดดอก
พวกรถยกเพิ่นพวกรถยกเพิ่นมันขึ้นมาหยกบอกเพิ่นว่าเสาเนี่ยอ่อนกลาง
ขุมเลิกอยู่ ฮะ
อ่อนกลางเสา
ผมตีนมันเอามาอีกศอกหนึ่งนะ
อ้าวคือว่า
จงใช้เล็กถึงมันสิบ่ชอดตีน
เออ
เล็กใหญ่
อยากอ่อนอยู่กลาง
เออโยกอ้าวจะมาคืออ่อนกลางเรา
อ๋อมัน
เออ
คอยเลย
แต่เบ้ามันชื่อ
แล้วก็ฮู้แล้ว
มันเพียงเบ้ามันซื่อๆ
ตอน
แล้วเขา
เออเออ
เพิ่นขึ้นพอดีแต่อมเบ้านี่
ก็เอาขี้ดินกวาดลง
เออพอมันเน่นแล้วก็
เออท่วมเบ้ามันท่วมเบ้ามันประมาณ
ใกล้นะก็เอาดินในดอกผม
เก้าห้าเส้น
ถมตีนมันเด็กหน่อยซื่อนะเนาะอืม
เออมองนี่แล้วครับสอบที่สอบนี่แล้วนี่มันมีช่องอยู่นี่
อืมอืมอืม ต้องอีกสองซอบเนาะจังสิได้เนาะ
ประมาณนี้แล้ว
สี่ซอบพอดี
เออก็ให้มันแน่นแน่พอดินมันเป็นเป็นดินทำไม
หัวหนึ่งหนึ่ง หัวหนึ่งมากับขุมมันใหญ่
เขาบ่ท่วม
เออขุมมันใหญ่แน่
มันก็บ่เป็นแล้ว
คันสิเทหน่อยผัดคือว่าแหละดินผัดดินถมไม้ครับเป็นดินให้นะ เออ
อ่าห้าต้นนี่ถืออยู่สองศอก
หาต้นสองศอกห่วยมันก็หลายพดแล้ว
หกตุ้ม
หกต้นจะสองศอก
อืมคือได้อยู่
มันถือถือกลางได้
ก็พวก
ร่างบอกเลยหมด
ของสร้างเพิ่นว่ากินไรว่า
ใส่
ย่า
สี่สอง
สุดตี
ย่าย่า แล้วมันจะไปทำทางแล้วเนาะ
อืมทางเพิ่นว่าชีชอบเลยพ่อ
อะไรเงิน เงินหยอดใบเดียวนี่บ่นี่
ยอดใบเดียวได้มีคู่คุมอยู่ที่เห็นลายคุมอยู่
นี่ถูกคุมไปเลย
มั่วชั่วไอ้เจ้าฮะ
ครบหมดเลยนะ
อ่าเบิ่งก่อนใส่บางที่พ่อน่ะเหลืองเฮ้อ
นี่เรื่องเออ
โอ้ย ดอกมีเช้ากับเต็งเลย สิ้นเช้าเต็งเลยก็มี
ระวังเนาะจอยกับปัดทู
โอ้
ในลาบเลือดด้วยฮะ
มีดแมวชอบ มันบ่ได้ถือกันได้กับเรา
บ่
ชุนแล้วมันเข่าเลยนะ
ไปเขาน้องบุญทวีเพิ่นไปใช้ค่ะ
ฮะ
เขาน้องบุญทวีเพิ่นไปใช้
เขาบ่ไปฉากอันนั้นแม่ก็พอนั่นไปอันนั้นพุ่นไปเดินเอง
เออ
เที่ยวไปที่เห็นเนี่ยน้ำบ่บุญเลย
ได้กันนะ
บ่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 ไปเลย บ่ไปพอเท่าสั่งเด็ดขาดใจหลายๆลูกเอ้ย
เออ
ของประตูเราเคยเป็นทหารเก่าเนาะ
ขอบใจหลายๆ
บ้านการทหารเลยเว้ย
โอ้ ถือว่าวิชาการเพิ่นบ่ธรรมดาอันนี้เซียนแล้วอ่าในการยุกเสานี่ฉันบ่ไหวปานนี้ดอก
โอ้ย เขามันยกมาจากปีเลย
อืม
เพื่อนนั่นน่ะ จนบ่ายโมง
เอ่อตั้งเสาอวตารน่ะโดนนี่
อันนี้ยกวางแปดโมงครึ่งนี่นะ จะโมงเลยเดี๋ยวนี้
นี่ใช้แปดโมงใช้เบิ่งจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ดโมงเหรอ
อ่ากำลังสิบโมง
สิบโมงนะ
อ่า
ได้มาไว้ หนึ่งมาสร้างสร้างเขาก็ทำนี่ชัดละ
ไวอีหลี เอ่อ
บ่เอาลงเช้าได้เลยกับ สิญญานยกแยกๆแล้วก็ให้ป้องโลด
เอ่อ
สร้างเขาก็ชำนาญ
เออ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  ฮะฉันพี่น้องเอ้ยถือว่า เรียบร้อยบาดนี้ มีแต่ว่าทางเขาอ้ายเพิ่นยังอยู่เหนือเนาะแล้วก็ทางเอ้ยบุญก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ อ่าผู้ที่บ่ได้ไปเซโปนว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ อ่าที่เหลือก็พุ่นละอยู่เหนืออยู่เซโปนพุ่นละเขาอ้ายลีอ้ายจันนะยัง หลายคู่หลายคนเนาะอ่าถือว่าอยู่เซโปน มีแต่ว่าทั้งปูนเนาะอ่าพอตู้เราว่าสิได้ไปเอาทั้งวัดก่อนว่าซั่นเนาะ อ่าสิไปเอาอยู่วัดเนาะ อ่า
นี่แหละก็ให้เจ้าเป็นก้อน
<laughs> พ่อเขาห่มเขาเงาได้เนาะ อ่า มีแต่ว่าโอ้ลงกับทางไอ้เตียงเราอันไอ้ลีเราเบิ่งเนาะอ่าเรื่องบล็อกกอแอลว่าซั่นซะ
เออ คันเอาบล็อกตัวนี้แล้วมันอยากบ้างเขาว่ามันสิได้ใช้ช่องก้อน
อ่า แม่นแม่นสองก้อนนะ
มันจะเต็มหน้ามัน คันว่าสิเอาบล็อกตัวใหม่มากอ่ะ
อืมอืม
บ่ได้ก่อดอกมื้อนี้อันอันพาเช้านี่
เอ
คงสิ่ถอกหยุดเด้
อ โอ้
ให้มันแข็งก่อน
โดยโดย
มื้อหนึ่งช่องมื้อเขาจึงสิมาก่อพาเช้าจึงสิได้เทคาน
อืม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  ฮะรอเบิ่งหั่นแหละเนาะ
เออ
รอฟังเบิ่งก่อน เป็นอะไรก็ได้
เออ
<laughs> เอ่อไผนะโอ้บ่าวคำไผ เอ บ่าวคำไพคนกู้ซิโยบ้านท่า
ไหน ที่เราจักฮะ
พูดขี่รถจักรมาเด้เอ่อ
คำไพ่
คำไพ เคยได้ยินอยู่ดิ เคยเห็นอยู่บ่ตุคือว่ายันเราบ่เคยมาเวดอกเนาะ
แต่เก่าเขาบ่พอดมา
เออนี่ยันเราบ่เคยเวดอกจ้ะ
อาก็มา
โดย <laughs> ยันสิขึ้นเอ่อเมืองพีนหุ่นจักนะไปไกลพอแล้วได้เพิ่นก็ได้
เออรู้จัก
พอเรามีน้องมีพี่น้องอยู่ทั้งนั้น
เออ
ไปนอนคืนนอนนี่แหละเรียกเงินเบาอันบ่นะ
ฮะ
ไผนะ
รู้จักบ่
โดย
บ่พอกับแม่มันบ่บ่แม่
เบาเบาเอ็นบ่
เอ็นบอกเอ็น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 
เออเบาเอ็นเออเพิ่นฮู้ว่า
เอ็น
นี่มา ร่วมแสดงความดีใจนำบัดนี้เนาะ
เออบอกเอ็นก็เบาไปยังหมูหรอกล่ะ
บ่คำไผ
ที่รู้จักสีแดง
บ่คำไผผู้นี่ แต่ก็บ่เอ็นแล้วสิมากับ นั่นบ่ไอพรบ่กับบ่ลาบ่ ประมาณนั้นแหละ
มันขี่รถจักรสีแดงดอกครับ อัน
ว่ามันหลายคนก็ดอก
บ่ เออบ่แม่นบ่แม่นสีแดงดูรถเราสีแดง
เนอะ
คน
แต่ว่าผู้ใดผู้ใดจะนอนอยู่นี่คืนนี่
คนจะแก่ โอ้ยเขากลางเลยเด็กน้อยเขานอนลิ้นอยู่
เออก็เดี๋ยวพากันนอนอยู่นี่ดีนะโย
บ่ผู้เขากลางผู้
เถียงคือว่าหลังไงเห็นดอก
ผู้เขากลางอยู่คนนั้นนี่เขาเอามากลางที่นี่
เออ มากลางนี่เชื่อ แต่ว่าทางช่างก็กำลังขมุกขมุมอยู่เนาะ โอ้ย ใครแน่ละบัดนี้ พี่น้องเอ้ยได้ยกขึ้นตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าอ่า รอเนาะอ่าทางบล็อกถ้าถามทางไอรีแล้วเบิ่ง ถามทางไอรีแล้วเบิ่งว่า
เอายังบ่ได้ไปบ่พา
อย่างไรเอ่อให้ไปน้ำบุญทวี ยังโอ้ยเนาะว่ากับน้องๆเพิ่น <laughs> ย่านประตูใช้ใช้การทหารรอไปยักแล้วเนาะ
ไปแม่ไปแม่
เอ อ ไป ไป เอารอรอพี่น้องเนาะอ่า
นับหนึ่งว่ะ
ทั้งประตูเรา ให้ทั้งน้องๆไปน้ำน้องบุญทวีพี่น้องเนาะ อ่าต่อ
เอามาเอามาตอบกับนี่เนาะ หาสิได้เนาะ เบิ่งไว้ยังไง อ่า อาจจะพอได้ติตามกฎหมาย อ่า ไอ้กฎหมายเขาเห็นมันจะพอได้ติเขา อ่าพอ
เออพอได้ท่วงบ่
พอได้ทั่ว
<laughs>
ว่าผมพูดได้เนาะ
เจอท่วงว่าห้วยอันนี้สูตรข่อยได้ว่าฉันเอาอีกแล้วเนาะ
นี่นี่บอกเขาวันนี้นี่ละก็ยา
<laughs> เออ บ่
บ่แต่แต่ละคนก็เห็นเห็น
อันเดียวกันแบบเดียวกัน
เห็นเชือกอยู่
คันบ่นิ่งเชื่อกูชีมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้ อ่าก็ต้องตีคอกเอาระดับ อ่าอ่า ถ้าบ่ตีคอกเอาระดับมันก็บ่จักมันเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่
อืม
ตายเข้าไป
ย่วยย่วยบ่ย่วยก็แม่น
ยืมนี่แหละยืมเชือกอีกแล้วนี่
จาน นำเชือกพาพาสิตัวสิตัวนํกันเนาะ
เออ
คือประตูน้องบุญทวีละว่าว่านี่แหละ แต่ว่านิทานเพิ่นพาสิตัวก็สิตัวนํนิทานน่ะนะ
อืม
เชือกตัวนี้นะเด้งเด้งอันเดียว เด้งยาวเพิ่นเลยยาเอาเชือกตัวเดียวเกี่ยวมาจะกี่ บ่ได้บ่ได้ต้องบอก เรายังบอกว่าให้เด้งยาว มันมันเทิงมันตัดน้ำ
อืม
เลยก็บ่ได้ โอ้ย
<laughs> สร้างไงน้ำกันเบิดนี่
พ่วงหาลานอยู่
เอาดึงไป ดึงไปดึงไป
เออ
บ่ป้าอันนั้นนะดึงตัวนี้นะไปนี่นี่ ดึงตัวหนึ่งนะป้าอันนั้นนะ
เชือกน้อยบ่
มันอันนั้นยาวแล้วก็ทุดเอาเอาน้ำ
หลายหลายเส้นหลายเพียกเลยเนาะ
ดึงไปนี่นะเอาแล้วในต้นละกระปะเลยหมัดเลย ค่อยจะทุบทิมเนี่ยบ่ได้ยาก ทุดเลยนี่ทุดเลยนี่นี่เอาไปตัวเก่านี่
<laughs>
นี่ ย้อนว่าอยากรักษายันเรื่องหัวหน้านะ
อ่า
ดอดดอดดอดไม่
ฮะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ากำลังสิเคิงเสา เนาะอ่าสิเสียนใส่ตามเพียกตามบอนเพิ่นนี่ละบัดที่นี่เนาะอ่าจบตัวนี้ก็ถือว่าเทเทไว้แล้วก็ ตัวมันแห้งมันมั่งกวดดินลงกวดดินลงก็ก่อผาซ่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ก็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 เนี่ย
เนาะเบิ่งนํกันเนาะว่า อ่าสิโดนสิง่ายปานใดเนาะ ดูนำกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ก็ ถือว่าเรียบร้อยนะเนาะอ่ารอทางฟังทางไอรีแล้วนี่เนาะอ่าเป็นเรื่อง อ่าปูนเนาะปูนแล้วก็บล็อกว่าฉันต้องโทรถามทางไอรีเนาะ เราฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าปูนนี่สิพอหรือบ่ว่าปูนแดงนี่มี อ่าสองศอบเนาะอ่ามีสองศอบพี่น้องเอ้ย อ่า ปูนหน่อยว่าซั่นซะ อ่าต่อ ถือว่าเอาคักแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่เห็นยกเห็นตั้งขึ้นแล้ว บ่ดนบ่นานดอกเนาะ <laughs> เดี๋ยวพ่อกับแม่ทั้งน้องๆเพิ่นนี่อ่าไป ตลาดดงเห็นเนาะอ่ายังบ่ทันมาว่าซั่นนั่นก็ไปหาซื้อของอยู่ของกินเนาะมาไว้สู่ทางสร้างเนาะ อ่าสู่ทางสร้างมันกินแต่ว่าคันว่าเอาบล็อกตัวนี้ก้อนนี่ก็ได้ใช้สองก้อนเนาะอ่าสองก้อนทาบกันคือคือเคยเห็นแหละพี่น้องเนาะอ่าก็คู่ว่าซั่นซะ กันว่าสั่งมาใหม่กันกะสิใหญ่เนาะอ่าหน้าสิบห้าคนละมันสิบ่ได้ซ้อนกันมันกะ อ่าสิไว้สิไว้กลัวว่าซั่นซะเนาะไว้กลัว อันนี้มันได้ใช้ซองแล้วก็สิเปลืองเนาะเปลืองกลัว เนาะถ้าพังเบิ่งน้ำกันเนาะว่าเพิ่นสิเอาตัวใดกันแท้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเสาร์นี้เนี่ยเบิ่งซี่ยังบ่ทันเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ว่ารอสิกรอเซียนเนาะอ่า สิเซียนไหมเออมาแล้วบ่ เออมาแล้ว <laughs> เสียงเจ้าเจ้ามาแต่ไกลเนาะ อย่าย่านแล้วบ่มื้อนี้อย่าย่านแล้ว เออ อย่าไปใกล้เด้อจะมันล่มทับได้เฮ้ย โอ้ยมาแต่เล่นสาวทั้งไหนเดี๋ยวนี้ ฮะ มาเล่นสาวทั้งไหน <laughs> จากโทรศัพท์เออเออเออเป็นยังไงจะโทรหาอยู่บ่ทางไอรีนะ เออไอ้ไอ้แล้วอันนั้นได้เสียเรื่องอัน เออนี่นะเรื่องเรื่องปูนนะ
ยังบ่ฮู้
เอ้า บ่โทรคุยกับไอ้แล้วบ่จ้ะ
แล้ว เราบอกว่าให้เอาไปเอา เขาบอกว่าถ้า ไปเอาเขาก็บอกว่าบ่มีเงิน
เออว่าให้ไปเอาแต่ว่ายังมีเงิน โอ้เอาฟังก่อนแล้วฉันเนาะฟังก่อนพี่น้องเลย
เอาก็อย่างนี้
เออ
ไปฉากไพ่บ่
ไปสากโทรศัพท์
อืม
อืม
เออฉากโทรศัพท์คือกับไพ่เหรอ
<laughs> อย่าว่าที่เขาไปนอนเนี่ย
อืม
เนาะใจขาดได้เลย
อาหาร
<sighs>
เขา
อีแม่ไปใส่ผู้สาว
เนี่ย
ไปซื้อของกิน
ไปเรียกเลยเฮ้ย
ซื้อของกิน
ลูกเห็น
เอาเพิ่นเอารถใช้จะไปตู้
รถ ลุงลงไป
บ่ตู้
หืม
เอารถใช้จะไป
รถลุงลงนี่
เออ อืมอืมอืม ว่า
เอาเฮ้ยมาเข้าเอา
เมื่อวานนี่เอารถคันนี้ไปเนาะ
อืม
เออมื้อนี้
มืดลิ้น
เบิดลีนวานนี่
เมื่อเราคอยเบิ่งตายคอยเอาลิ้นดำมาใส่เอาลิ้นเก่ามัน
เออ
จะขี่ออกมาได้
<laughs> แก้ไขก่อนเนาะ
อืม
ฮะแล้วยังเปลี่ยนไหม
อืม
ถือเลขหกตัวก่อน
บ่ได้ถือแล้ว ไปมืออื่นซื้อใจแล้ว
<laughs> ขาย ยาสูบเบิดแล้วบ่
ไปกับไพ่บ่ได้ไป
เออ
เดือนหนึ่งแล้วบ่ได้ไปออกมาเห็น น้ำมันนี่เลย
เออ
ครับเดือนเดือนที่นี่ฮักก็ไปทีเดียว
เออ ปวดอุ้มๆนะเนาะคิดอยากไปจะจ้อยแล้วหาว่า
เก้า
คนเคยไปเด้
อืม
คนเคยไป
ครับใช้ไม่จ่าย
เฮ้ย
ไปไป
นี่แหละ
บุญแต่ละป้างก็บุญที่ใหญ่ๆนี่พอได้อยู่
อืม
ใครก็ไปตะน้อย
ขายบุญลงไผ่ที่ว่าคักไปยังเนาะพุ่นมีกับไผ่จูดลงไผ่ คักอยู่เลย
เด็กน้อยก็ซื้อยาคู่ก็ซื้อ
เออ
ซื้อกับไผ่
<laughs>
ลองเฮ็ดหยังก็
แนวเห็นอย่างก็ต้องใช้กับไฟบ่มีกับไฟก็เป็นกินดังไฟบ่ได้
ไปเนาะ
เลย
อ่า
ไปยิ่งก็ซื้อ
ยายให้ได้ยังเช้านี่
ให้บอตาจะบอกสิเอาไก่นะ
ดู
โย
เจ้าผู้จับให้ก็บ่เอาแล้ว
เจ้าของ จับให้ไผสิกล้าเอาเฮ้ย
ร้านนี้ก็เมื่อเลย
มันก็ถูกจับแล้ว
เนาะใจว่าโอ้ยบ่ตาลักไก่เฮาว่าซั่น ถึกแป้ศอกแล้วเฮ้ย
ลองจับขึ้นลองจับได้
ทำไมจะจับได้
เออ เอาเอานั่นแหละผุนทั้งสร้างเขากำลัง เอ่ออึกทึกอยู่เนาะ อ่า
สายผ่านแร
พี่น้องเลย เนาะยังไงคือว่าเนาะทางบ่เวียดเองก็จะขอตัวลำลาซะก่อนเนาะอ่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเวลาเนาะเอาท่านี้ลาก่อนพี่น้องสบายดี